พี่มันอีกไกลไหมพี่โห ผมกลัวผมหลงเพิ่งว่าเดินพี่กลับไปส่งผมได้ปะ
กลับไปส่งไม่เอาครับไม่เอาครับ ชวนให้ผม
ผมกลัวผมเดินไปแล้วมีทางแยกผมหลงอีก
ไม่มีทางแยกพี่เดินตรงอย่างเดียวเลยก็มีข้ามห้วยอยู่ที่เดียวครับ
ทำห้วยเหรอ
ครับเดินไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งจะถึงห้วยใหญ่ๆครับ
พี่มีโพยแบงค์เปล่าวะแบตผมหมดเลย
โทรศัพท์แบตหมด
ใช่ผมกลับไปถ้ามีสัญญาณผมจะได้โทรหาเพื่อนผมแล้ว
ไม่มีครับไม่ได้พกมาครับ
ไม่ได้พกมาเหรอ
ครับผม
นอนด้วยได้ป่ะ
ไม่ได้พี่ ไม่ได้ครับ ยื้อผมอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ยื้อจะมานอนกับผมให้ได้ พี่เดินตรงไปเรื่อยๆเลยพี่ไม่ต้อง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับ ในค่ำคืนนี้ผมก็ได้กลับขึ้นมาในห้างตรงนี้นะครับทุกคนนะ ห้างตรงนี้ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ นี่ทุกคน ห้างนี้ก็เป็นห้าง ที่ สร้างลักษณะคล้ายๆกับมาเฝ้าสัตว์ป่านะทุกคน ใช้เถาวัลย์ผูกนะแล้วก็เป็นห้างที่ไม่ได้ใหญ่มากอะไรนะ เป็นห้างนั่งเฝ้าสัตว์ป่านะไม่ใช่ห้างที่ ขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบใช้ชีวิตข้างบนห้างนะทุกคน ก็ด้วยสาเหตุที่ผมมาที่นี่นะครับทุกคนนะ เขาเจอกันอีกแล้วนะครับที่นี่ นะ เจอกันอีกแล้ว ว่ากันว่าเป็น คนแก่นะทุกคน นะ มันก็ว่าเป็นผู้หญิงนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นเด็กนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ละคนที่บอกเล่ามาเนี่ย มันไม่เหมือนกันสักคนเลยนะ ผมก็อยากรู้นะครับว่าคืออะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนมันมีไฟอะไรไม่รู้ มันมีไฟอะไรไม่รู้ลอยมาทางนู้นครับ ทุกคนมันมีไฟมาทางนู้นครับผมปิดไฟก่อน ไม่รู้เขาจะเห็นผมหรือเปล่า มันมีคนมาทุกคน มีคนมาครับ ไม่รู้ว่าเป็นคน เดินป่าหรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่ ไปไหนครับ
เนี่ยพี่ผมหลงทางเนี่ย
หลงทางมาเหรอพี่
ใช่ผมเป็นบ้าแล้วหลงทางเนี่ย
พี่อยู่จากไหนครับ
ผมอยู่เมืองเนี่ยพี่
อยู่ในเมือง
ผมมาเดินป่าแล้วหลงทางเนี่ย
ป่าที่นี้มันลึกมากเลยนะพี่ลงมา ได้ไงครับ
ไม่รู้ผมลงมา สักหน่อยหนึ่งละแบบสักวันหนึ่งละพี่
ลงมา1 วันแล้วเหรอพี่
ผมหาทางออกจากบ้านเนี่ย ที่ทางหมู่แบบกลับหมู่บ้านนี้ไปทางไหนอะแบบกลับไปในเมืองเนี่ย
ทางไปในเมืองกลับไปในหมู่บ้านไปทางนู้นครับ ไปทางนู้นเว้ย
แล้วพี่มาทำอะไรที่เนี่ย
มานั่งห้างครับ
พี่นอนที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
คืนนี้ห้องนอนด้วยได้ป่ะ
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับ
หรอ
เขามาขอนอนด้วยครับทุกคนนะ ลักษณะ
ทางนี้นี่กลับไปนานไม่กว่าอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย
ก็ไปประมาณ2 ชั่วโมงครับ
แล้วมันมีทางแยกไหม
ไม่มีทางแยกเลยพี่เดินตรงอย่างเดียวเลยครับ นะแล้วก็จะมีข้ามลำห้วยอยู่หนึ่งที่ครับ ลุกลี้ลุกลน
ผมเดินมาไกลผมเดินมานานแล้ว ยังไม่ถึง แบบไม่เจอบ้านฉันสักทีเลย เพิ่งมาเจอพี่เนี่ย
แถว แถวนี้ไม่มีบ้านคนพี่
ผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอ่ะผมเดินมาจากฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ผมเห็นพี่หลงมาทางนู้นอะ ที่นี่มันป่าลึกเลยนะพี่
เดินไปทางนี้ป่ะ
ใช่ครับเดินไปทางนู้นเลยครับ นั่นแหละทางเข้าไปในหมู่บ้านนะครับพี่เดินไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับ
2 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
ที่ทางนี้เนี่ยมันไม่มีทางด้วยเว้ย
มีทางไปพี่ทางนู้นน่ะ ลองดูดีๆครับ
หรอ พี่มีน้ำให้ผมดื่มป่ะพี่ผมหิวน้ำมากเลย
ทุกคนครับพี่เขาหิวน้ำนะ ลักษณะการแต่งตัวเนี่ยเหมือนคนเมืองเลย
ผมไม่ได้กินอะไรมากินน้ำเลย พี่มีน้ำบ้างปะ
มีครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพี่ เขาขอน้ำกินทุกคน มาถามทางผมนะ
พี่เอาลงมาให้ผมหน่อยได้ปะ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมโยนลงไปให้
โยนลงมาอย่างนั้นก็ได้
เดี๋ยวทุกคน เขาให้ผมเนี่ยลงไปนะ เขาให้ผมเนี่ยลงเอา น้ำเนี่ยไปให้นะครับ
แล้วพวกขนมนี่มีอะไรบ้างไหมผมหิวข้าวมากเลยพี่
มี เดี๋ยวน่าจะมีขนมกับน้ำอยู่ทุกคน เอาให้พี่เขาหน่อยอาจจะเป็นคนหลงจริงๆนะ หรือไม่ก็ว่าเป็น สิ่งลี้ลับแปลงกายมานะทุกคน เป็นคนเมืองเลยทุกคนดู พี่เดินมานานยังครับ
ผมเดินมานานแล้วกี่ชั่วโมงไม่รู้อ่ะ ผมหิวข้าวมากเลย
พี่เดินมาตรงนี้หน่อย เดี๋ยวผมจะโยนมาให้ตรงนี้
พี่ทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับเปล่า ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเอามีดขึ้นมาก่อนทุกคนป้องกันตัวได้ เขาน่าจะหิวไม่รู้ว่าเป็นคนที่หลงจริงหรือเปล่าทุกคน ถ้าเป็นคนที่หลงจริงๆก็ เราก็น่าจะเห็นใจอยู่นะเพราะว่า น่าจะหิวนะครับ โอ้นั่งโสมเลยทุกคนดู พี่หลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
ตรงเนี้ยมวยแล้ว
ประมาณช่วงกี่โมงครับ
ช่วงเย็นๆอ่ะแต่ได้กินเนี่ยน้ำมีเดินน้ำห้วยอะไรพวกเนี้ยไม่ได้กินพวกข้าวเลย
พี่เป็นคนที่ไหนครับ
ผมเป็นคนในเมืองอ่ะ
อ๋อ อยู่จังหวัดอะไรครับ
จำไม่ได้อ่ะ
คนบ้าเลยครับทุกคนนะจำจังหวัดตัวเองอยู่ไม่ได้ อ๋อครับผม จำบ้านเกิดตัวเองไม่ได้ มันไม่ใช่คนปกติแล้วทุกคน
มี
เอาพี่ เดี๋ยวผมโยนไปให้ครับ เอ้าขนมมีอยู่ ผมก็เอา
ขนมเนี่ยผมขอนะ
ครับเอาไปเลยพี่ โอ้ดูท่าทางหิวมากเลยทุกคนกิน ยัดทีเดียวหมดเลยนะ <coughs> ไม่ใช่แล้วทุกคน ดูลักษณะการแต่งตัวก็ไม่ใช่แล้วเป็นคนในเมืองเนี่ย ปล่อยเขากินไปก่อนทุกคน ผมจะถาม ว่า ตอนที่ลงมาเนี่ยลงมากี่คนนะ
ขอบคุณมากพี่ให้มีแรงกันมาหน่อย พี่เอาน้ำขึ้นไหม
ไม่เอาครับเก็บไว้กินเลย
เดี๋ยว ผมเอาขึ้นมาให้
ไม่ต้องครับไม่ต้องเอาเก็บไว้กินเลยครับ
พี่มันอีกไกลไหมพี่โห ผมกลัวผมหลงเพิ่มว่าเดิมพี่กลับไปส่งผมได้ปะ
กลับไปส่งไม่เอาครับไม่เอาครับ ชวนให้ผม
ผมกลัวผมเดินไปแล้วมีทางแยกผมหลงอีก
ไม่มีทางแยกพี่เดินตรงอย่างเดียวเลยก็มีข้ามห้วยอยู่ที่เดียวครับ
ทำห้วยเหรอ
ครับเดินไปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งจะถึงห้วยห้วยใหญ่ๆครับ
พี่มีโพยแบงค์เปล่าวะแบตผมหมดเลย
โทรศัพท์แบตหมด
ใช่ผมกลับไปถ้ามีสัญญาณผมจะได้โทรหาเพื่อนผมแล้ว
ไม่มีครับไม่ได้พกมาครับ
ไม่ได้พกมาเหรอ
ครับผม เขายื้อให้ผมลงไปอย่างเดียวเลยทุกคน ก่อนที่พี่จะลงมาเนี่ยพี่มาที่นี่กี่คนครับ
ผมมาคนเดียวผม กะว่าจะเดินเข้าบ้านได้ หลงไง
มาคนเดียว
ใช่
แล้วพี่ไม่ได้ติดอะไรมาเลยเหรอครับ
ในมือเนี่ยผมมีแค่ไฟฉายแล้วก็โทรศัพท์แค่นั้นนะ
อ๋อ ครับผม
น้ำเนี่ยผมขอได้ป่ะ
เอาไปเลยครับผมให้เลย
ขนมมีอีกไหม
ขนมไม่มีแล้วพี่มีห่อเดียวครับ
แล้วกลับไปนี่ อีก2 ชั่วโมงกว่าเหรอ
ใช่มันก็ไกลอยู่พี่
ผม นะ
ค่อยๆเดินไปพี่
เดี๋ยวจ้างให้พี่กลับไปส่งผมหน่อย
จะจ้างให้ผมไปส่ง
ใช่
อ๋อน่าจะไม่ไปพี่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าอะครับผมถึงจะลงนะ
นี่ทีนี้ผมขอขึ้นไปนอนด้วยได้ป่ะ
ไม่ได้พี่ ไม่ได้ครับ ยื้อผมอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ยื้อจะมานอนกับผมให้ได้ พี่เดินตรงไปเรื่อยๆเลยพี่ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวก็ถึงเอง
ถนนเส้นเดียวใช่ป่ะ
ใช่ มันมีทางเส้นเดียวเนี่ย
งั้น ขอบคุณมากเลยพี่
โอเคครับ นู่นน่ะเดินตรงไปทางนู้นเลยพี่
ทางนี้เหรอ
ใช่ครับ ไปแล้วทุกคนไปแล้วครับ พี่เอาไปแล้ว ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะทุกคน แต่ถ้าเรา ไม่รู้ว่าเป็น สิ่งลี้ลับแปลงกายมาหรือเปล่านะ พวกเสือสมิงนะครับทุกคนนะ สามารถแปลงกายได้เป็นทุกรูปแบบนะครับนะ นี่ แต่งตัวเหมือนคนเมืองเลยนะครับทุกคน นะ บอกว่าหลงทางมานะครับ แล้วผมถามว่าบ้านเนี่ยอยู่ไหนจำจังหวัด ที่เกิดตัวเองไม่ได้ครับ นะ มันไม่ใช่คนปกติแล้วครับทุกคนครับ หลงป่ามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับทุกคนเขาบอกว่าเขาหลงป่ามาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วมีแค่ไฟฉายหนึ่งกระบอกแล้วก็โทรศัพท์ ฮะ ในป่าที่นี่เนี่ยเป็นไปได้ยากเลยนะครับว่า คนที่อยู่ตามในเมืองเนี่ยจะหลงมาได้ เขาก็แล้วก็เขาบอกให้ผมเนี่ยไปส่งนะทุกคน พากลับไปส่งนะครับ นะผมจะไม่ลงห้างนี้นะครับ ถ้าไม่ถึงตอนเช้านะทุกคนเพราะว่า นี่แหละอย่างที่ผมบอกนะครับ แปลงกายมาได้ทุกรูปแบบนะพวกเสือสมิงเนี่ย บรรยากาศที่นี่ก็ เงียบเหงานะทุกคน ชวนผมเนี่ยขนลุกมากๆเลย พอยิ่งเจอแบบนี้เนี่ย ก็ทางที่กลับเนี่ยถ้า เป็นคนที่หลงจริงๆนะทุกคนก็จะกลับถูกนะตามที่ผมบอกนะครับ เดินข้ามไปประมาณตั้งชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะข้ามห้วยนะข้ามห้วยเสร็จแล้วก็เดินต่ออีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ถึงแล้วนะ ถึงในหมู่บ้านนะครับ แต่ถ้าถึงหมู่บ้านเนี่ยน่าจะดึกทุกคน น่าจะเที่ยงคืนนะครับ มันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับที่ คนเมืองจะหลงมาแต่เขาขอน้ำกับขนมผมไปผมก็ให้นะ ใช่อาจจะเป็นคนที่หลง เข้ามาในป่าแบบนี้จริงๆก็ได้ทุกคน เฮ้ย กลับมาแล้วทุกคน กลับมาอีกแล้วไฟมันลอยทางนู้นครับ ไม่รู้กลับมาทำไม เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน ผมปิดไฟก่อนทุกคน พูดยังไม่จบเลยกลับมาอีกแล้ว มาแล้วทุกคน ผมปิดไฟไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าใครมาอีก
พี่ กลับไปส่งผมหน่อยได้เปล่า
คนเดิมทุกคน
พี่ครับ
ครับ
กลับไปส่งผมหน่อยได้เปล่า พี่กลับไปส่งผมหน่อยได้เปล่า
ไม่ไปครับพี่
เดินไปผมว่าเหมือน ไม่ถึงสักทีเลยพี่
พี่เดินตรงอย่างเดียวเลยครับไม่มีหลงพี่
พี่ไปส่งผมหน่อยได้เปล่า
แบบ
ผมเดินมาเกือบทั้งวันเพิ่งเจอพี่เนี่ย
เดินทางมาครึ่งวันเพิ่งเจอผม
เจอพี่ผมอยากให้พี่กลับไปส่งผมหน่อย ผมเดินไปเมื่อกี้ได้น้อยหนึ่งโห อยากให้พี่กลับไปส่งจริงนั่นเนี่ย
เขาจะให้ผมไปส่งครับทุกคน ไม่ดีมั้งครับพี่
ผมกลับไปแล้วผมกลัวผมหลงอีกครั้งอ่ะพี่
กลับไปแล้วกลัวหลง
ใช่ผมกลัวหลงอีกครั้งอ่ะ
พี่เอาตามที่ผมบอกเลยครับ นะ ถ้าพี่กลัวหลงเนี่ย ไม่ต้องกลัวพี่เดินตรงอย่างเดียวเลย แต่อย่าออกนอกเส้นทางนะครับเพราะถ้าออกนอกเนี่ยหลง
ไม่
เดินตามเส้นทางเนี่ยเดินตรงไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะถึงห้วยแล้วก็ข้ามห้วยไปนะพี่ ข้ามห้วยไปเนี่ยจะมีทางอีก ก็เดินตรงไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็ถึงหมู่บ้านแล้วครับ
ไม่แบบทางกลางคืนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนอ่ะแบบเหมือนมันมีหลายเส้นทางอะพี่
ก่อนถึงหมู่บ้านเนี่ยจะมีสวนของชาวบ้านอยู่จะมีสวนมะพร้าวอยู่ครับ
ทีนี้ผมกลับไปถึงวะ
ถ้าพี่กลับตอนนี้ผมว่าเที่ยงคืนเนี่ยน่าจะถึง โทรศัพท์ก็แบตหมด เดินเรื่อยๆครับพี่ไม่ต้องกลัว
ผมกะว่าจะจ้างพี่ไปสักหน่อยจ้างพี่กลับไปส่งผมสักหน่อย
จะจ้างผมให้ไปส่ง
ใช่
จะให้เท่าไหร่ครับ
แล้วพี่ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่เอาพี่ผมลงไม่ได้ครับ มันเป็นกฎของคนเดินป่านะครับห้ามลงครับพี่
เข้าใจพี่ ผมเข้าใจผมว่า ชอบเดินป่าเหมือนกันพี่ แต่ผมหลงทางไง
ไม่ใช่แล้วทุกคนชอบเดินป่าแต่งตัวเหมือนคน โกหกผมแล้วครับ
เส้นทางนี้กลางคืนก็มันเหมือนกลางวันไง กลางวันนี่ยังพอเห็น
ใช่ใช่กลางวันเนี่ยเรายังพอดูทิศอะไรได้พี่ แต่อย่างที่ผมบอกพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเดินตรงอย่างเดียวเลย
โอเคครับ งั้นผมกลับมานะพี่
โอเคครับพี่โชคดีครับ
ครับผม ขอบคุณมาก
ครับเดินทางเรื่อยๆพี่ ทุกคนครับ นะ ก็พี่เขาเนี่ยกลับมาอีกรอบนะกลับมาถามทางผมอีก ผมก็บอกไปแล้วนะว่า ทางเนี่ยไปทางนู้นนะ มาหลอกล่อให้ผมเนี่ยลงไปทุกคน นะ เขาบอกผมนะว่าชอบเดินป่านะ ชอบเดินป่าแต่งตัวเข้าเมือง แล้วมันเดินในป่าแต่งตัวเหมือนคนเมืองนะครับทุกคนแล้วมันเดินในป่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เขาหลอกให้ผมเนี่ยลงไปชัดเลยนะครับทุกคนนะชัดเจนนะครับ ไม่รู้จะมีอะไรมาอีกหรือเปล่านะครับทุกคนคืนนี้ ทุกคนลองคิดดูดีๆนะถ้าเป็นคนปกติเนี่ยจะไม่มาแบบ นี้นะครับ ไม่รู้จะมีอะไรมาอีกหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย ทุกคนเดี๋ยว ส่องดูบริเวณรอบๆก่อน ไม่รู้ใครจะมาอะไรอีกหรือเปล่า โอเคนะครับทุกคนนะ ก็ผมไม่สามารถเปิดกล้องไว้แบบนี้ทั้งคืนได้นะครับ ผมจะปิดกล้องนะครับทุกคนนะถ้ามีอะไร เข้ามาที่ห้างอีกผมจะรีบเปิดกล้องทันทีนะครับนะถ้าได้ยินเสียงอะไรที่ผิดปกติหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ ผิดปกตินะครับนะผมจะรีบเปิดกล้องทันทีนะครับนะแต่ถ้าไม่มีอะไรผมก็ต้องขอปิดกล้องตรงนี้เลยนะครับ น่ากลัวจริงทุกคน ไม่ใช่คนปกตินะครับ